ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องวันนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม ซึ่งภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เนาะครับผมเนาะก็คือ เตียงนอนเก่าหรือว่าแคร่ที่อีหล่าน้อยเราใช้นอนอยู่ข้างคอกงัวเนาะครับผมเนาะ ซึ่งมีการ ถ่ายคลิปเนาะครับผมเนาะมื้อวานนี้ทางช่อง ป้านางเนาะครับผมแล้วก็ทางช่องบ่าวโทนเนาะครับผมเนาะพอดีช่างเพิ่นจะปรับพื้นที่ตรง ติดกับคอกแบ้เนาะครับผมเนาะตรงรอบบ้านแล้วก็หลังบ้านเนาะครับผมเนาะเพื่อที่จะเทปูนเนาะครับผมเนาะเคลียร์พื้นที่แหมพี่น้องเนาะครับผม เนาะครับผมเนาะก็ ปรากฏว่าเตียงตัวนี้เนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เคยไปนั่งอยู่เดะพี่น้อง เคยไปลองนั่งอยู่เนาะครับผมเนาะแต่ว่าก็บ่กล้านั่งแรงดอกพี่น้องเนาะครับผมเนาะเพราะว่าขามันเพหมดแล้วเนาะครับผมเนาะก็ ย่างไปเห็นพอดีเนาะครับผมเนาะอยู่ตรงข้างคอกแบ้ล่ะพี่น้องเนาะครับผม ซึ่งก็ไปเห็นตอนนั้นก็คิดฮอดภาพเก่าเก่าเดะพี่น้องคิดฮอดภาพเก่าเก่าของอีหล่าน้อยแหมโอ้ สั่วอีหล่าเราจะมาฮอดมื้อนี้เนาะครับผมเนาะต้อง ผ่านอิหยังมาหลายอย่างเนาะครับผมเนาะยิ่งมีคลิปออกมาทางช่องของ บอสโจเองเนาะครับผมเนาะตอนที่ไปเยี่ยมบ้านอีหล่าน้อย พูดถึงว่านี่ล่ะเนาะครับผมเนาะ ที่นอน ที่แรกๆเนาะครับผมที่มาอยู่ตรงนาพื้นนี้เนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเราใช้นอนก่อนที่จะมีบ้าน หลังสองห้องที่ อีหล่าน้อยใช้เก็บตุ๊กตาแล้วก็แม่น้อยนอนเนาะครับผมเนาะอยู่ขนาดนี้เนาะ ก่อนที่จะมีบ้านหลังนั้น ก็นี่ล่ะพี่น้องอีหล่าน้อยเรานอนแคร่โตนี้เนาะครับผมเนาะ ซึ่งเชื่อได้เลยเนาะครับผมเนาะพี่น้อง FC ของอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะพ่อๆแม่ๆ FC ของอีหล่าน้อย เห็นแคร่ตัวนี้พี่น้องต้องคิด เห็นภาพอีหล่าน้อยอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะผมบอกได้เลยว่าหลายคนมีน้ำตาซึมเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็บ่ต่างกันดอกพี่น้องยิ่งเห็นเนาะครับผมเนาะแม่นช่องป้านางพี่น้องเพิ่นบรรยายเนาะครับผมเนาะถึง ที่ไปที่มาแหมพี่น้องเนาะครับผมเนาะนั่งไปน้ำตาก็คลอเบ้าไปพี่น้องเอ๋ยเนาะครับผมเนาะพี่น้องบ่ต้องแปลกใจดอกพี่น้องทำไมดูน้องอุ๋งอิ๋งทำไมถึงร้องไห้ทำไมดูน้องอิ๋งทำไมถึงมีน้ำตาเนาะครับผมเนาะหลายคนบอกว่าเป็นแบบนี้เนาะครับผมเนาะพี่น้องบ่ต้องตกใจพี่น้องที่พี่น้องเป็นแบบนั้นเพราะพี่น้องฮักแพงอีหล่าน้อยด้วยความจริงใจเนาะครับผมเนาะเรามีความรักความแพงเนาะพี่น้องในตัวเด็กน้อยคนนี้พี่น้องเราก็ต้องรู้สึกอ่อนไหวพี่น้องกับเรื่องราวของอีหล่าน้อยเราอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนแรกเนาะครับผมเนาะบ่าวโทนก็ว่าจะส่งแคร่ตัวนี้ไปซ่อมเนาะครับผมเนาะอยู่ทางร้านที่เพิ่นเฮ็ดแคร่ล่ะพี่น้องเนาะครับผมเฮ็ดซุ้มหั้นล่ะเนาะครับผมเนาะเพื่อที่จะอาจจะซ่อมแซมอะไรบางอย่างเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก็ ด้วยความคิดเห็นของแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยของพ่อๆแม่ๆ อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะอยากเก็บ อยากให้เก็บแหมพี่น้องไว้ในสภาพที่แบบว่า เก่าๆแบบนี้ล่ะว่าซั้นเดะเนาะครับผมเนาะอาจจะ แค่ซ่อมแซมอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะครับผมเนาะเพื่อให้ขาบ่โยกเนาะครับผมหรือว่าตั้งได้อย่างมั่นคงเนาะครับผมเนาะหลายคนก็บอกว่า จัดเป็นแคร่แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปให้ FC ซะเนาะครับผมเนาะหลายคนก็ ออกความคิดเห็นมาหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะพี่น้องสามารถเข้าเบิ่งทางช่องป้านางแล้วก็ช่องบ่าวโทนได้เนาะครับผมเนาะ แล้วก็ ถึงขนาดพี่น้องมีการบอกว่าเปิดประมูลบ่แคร่เนาะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็งงคือกันพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ซึ่ง <laughs> ของที่อีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะเคยใช้พี่น้องเนาะครับผมเนาะตอนนี้บอกได้เลยว่าแฟนคลับ FC อยากได้แรงเนาะครับผมเนาะบ่ว่าสิเป็น ผ้าห่มแหมพี่น้องทางช่องพ่อยุทธเนาะครับผมเนาะแคร่หรือแม้กระทั่ง สิ่งของหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะ ก็นั่นล่ะพี่น้องด้วยความรักความแพงล่ะเนาะครับผมเนาะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าอยากมีของที่ระลึกเพิ่นว่าเนาะครับผมเนาะแต่ว่าสิ่งใดที่เป็นของแทนใจเนาะครับผมเนาะก็ ให้เก็บไว้ที่ตรงนั้นจะดีกว่าเนาะครับผมมันจะดูมีคุณค่ามากยิ่งกว่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็ อยากให้พี่น้องเข้าใจตรงกันเนาะครับผมเนาะส่วนแคร่เนาะครับผมเนาะอาจจะเก็บไว้สภาพนั้น ได้บ่เนาะครับผมเนาะอาจจะต้องปรับสภาพหน่อยนิดหนึ่งเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าไม้ไผ่เด้อพี่น้องเด้อไม้ไผ่มอดมันกินเนาะครับผมเนาะมันเจาะจนผุหมดแล้วพี่น้อง เนาะครับผมเนาะอาจจะต้องมีการทาแว็กเนาะครับผมเนาะทาแลกเกอร์ล่ะพี่น้องเพื่อ กันมอดเนาะครับผมเนาะเพื่อบ่ให้ พังง่ายพี่น้องเพื่อจะได้เก็บไว้ โดนๆเนาะครับผมเนาะเป็นที่ระลึกเนาะครับผมเนาะเป็นความทรงจำไว้โดนๆพี่น้องอันนี้อาจจะมีต้องแบบว่าซ่อมแซมแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขนาด โบราณสถานเนาะครับผมเนาะพี่น้องก็ยังต้องมีการซ่อมแซมล่ะพี่น้องก็ยังต้องมีการ สร้างครอบหรือว่า บูรณะใหม่เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจเนาะครับผมเนาะอย่าไปตำหนิ ทาง ช่องหลังบ้านเพิ่นหลายเนาะครับผมเนาะเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้ดีที่สุดนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากให้ พี่น้องได้ เห็นไปโดนๆแล้วพี่น้องได้เบิ่งกันไปโดนๆแล้วเนาะครับผมเนาะได้มีความทรงจำกับเรื่องราวนี้ไปโดนๆแล้วเนาะครับผมเนาะเพิ่นก็สิ เก็บไว้ แล้วก็ ดูแลรักษาเนาะครับผมเนาะต่อไปน่าจะดูแลรักษาเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มื้อเช้านี้ก็เห็นบ่าวโทนเนาะครับผมเนาะเอาแคร่ไปตั้งไว้ ทางคอกของน้องวาสนาเนาะครับผมเนาะอาจจะเป็นตั้งไว้ชั่วคราวเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ ให้กำลังใจกันพี่น้องให้กำลังใจกันทีมงานหลังบ้านเนาะครับผมเนาะทุกผู้ทุกคนป้าวันป้านางเนาะครับผมเนาะบ่าวโทนหรือแม้แต่จานแอ้วเนาะครับผมเนาะหรือแม้กระทั่ง เสี่ยช้างเองศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องเดี๋ยวเรามีคลิปสั้นๆเนาะครับผมเนาะจากทางช่องป้านางพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผมเนาะตอนยกแคร่มากันแล้วกันเนาะครับผมแล้วก็เป็นคลิปมื้อแรกเนาะครับผมเนาะที่บอสไปบ้านอีหลาน้อยเราไปเบิ่งบรรยากาศนั้นพร้อมกันพี่น้อง
ช่วยกัน ขนลุกอิหยังแค่หามแค่ซื้อไปนะ ขนลุกอะ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ช้างนะคะ เดี๋ยวจะคัด เดี๋ยวจะล้าง เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถ กระบะเฮาเอาไปให้ ร้าน
เดี๋ยวล้างแล้วเราก็เอา
เฮ็ดแคร่ในซ่อมค่ะ
ไม้จักท่อนหนึ่งมาดาม แล้วก็มัดไว้แล้วก็ยกขึ้นรถ ไปซ่อมพอมันสิได้เปลี่ยนเสา คือเปลี่ยนหมดนะเสาต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเพิ่นซ่อมได้อยู่ดอกพวกสร้างเพิ่น เอาซ่อมเพราะให้มันมั่นคงนะ
แล้วก็เอามาตั้ง
ตั้งไว้แล้วก็
ไว้คือเก่าค่ะ
เฮ็ดหลังคามุงดีๆแล้วก็ ไผมา FC มาสิได้
เอาจริงๆ ป้านางขนคิงลุก
น้ำฉีกไอเดียนน้ำไก่น้ำกายุ่นตรงนี้ โอ้ยเนาะคุณแม่เอ้ย หมู่กันครับ เกิดพร้อมกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อีกก็คือพอไหมแล้วก็แม่หน่อยกับนุ่มโจเกิดพร้อมกันพร้อมกับนุ่นเกิดปีเดียวกันเป๊ะ นะครับ แต่ว่าบ่อยากบอกเดี๋ยวสิว่าเฒ่า แต่ว่านี่มันบรรยากาศโอ้นี่หมายถึงว่าองค์หญิงนี่นอนอยู่ตรงนี้
นี่คือสถานที่จริงนะครับ เนี่ยเสื้อผ้าในตะกร้าก็ยังของเพิ่นก็ยังอยู่
โอ้ขนลุกว่ะ โมเมนต์โชนอยากโชว์นาฬิกาด้วยนะขนลุกอีนี้ บัดนี้แดดฝนลมตกเอียงก็ยุ่งสิล่ะ
ครับ เวลาแต่ก่อนมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหลังยังบ่ให้ตัดนะเวลาฝนตกก็